ชาวเน็ตสงสัยทำไมไม่เห็นสองสาวเพื่อนซี้เมย์ พิชญ์นาฏในงานวิวาห์ผ่านพ้นไปอย่างแฮปปี้สุดๆสำหรับงานฉลองมงคลสมรสของเมย์ พิชญ์นาฏสาขากร และบิ๊กอัครวัฒน์คงศิริการที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และโรแมนติก เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง ระดับตัวท็อปเข้าร่วมมากมาย และในส่วนของเพื่อนเจ้าสาวก็ถูกจับตามองไม่แพ้กัน เพราะเมย์มีเพื่อนหลายกลุ่มมาก และมีแต่ระดับซุปตาแถวหน้า ของวงการบันเทิงเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นอัม วุ้นเส้น เป้ย ทาทายัง และอีกหลายคน ล่าสุดชาวเน็ตได้ถามหาสองเพื่อนซี้เมย์อย่างหนิงปณิตา และปอยตีชดา ว่าทั้งสองสาวนั้นไปไหนไม่เห็นตอนถ่ายรูปรวมในส่วนของหนิงปณิตา เธอนั้นป่วยแอดมิทที่โรงพยาบาลทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมงานแต่งเพื่อนในครั้งนี้ได้ และปอยที่หลายคนไม่เห็นอาจจะเพราะเธอยืนอยู่ด้านหลังนั่นเอง